ยายมาเก็บ เอ่อ แบล็คเบอร์รี่อีกแล้วเด้อเพื่อนๆ เก็บแบล็คเบอร์รี่อีกจ้ะ แบล็คเบอร์รี่เยอะเยอะเพื่อนๆ เก็บ ไม่ถึง เก็บเอาแต่ลูก ใหญ่ เก็บแบบช้าๆเด้อวันเนี้ย เก็บแบบแค่ช้าเด้อ มันหนามแม่เพื่อนๆเก็บเอาแบบลูก ใหญ่ๆเลย เอาเก็บไปล้นมือล้นมือ เอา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  ปาดติดเสือเอาเอาเอาน้ำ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  จะเก็บยังไงล่ะ เก็บก็ยังเกาะเสือกันอยู่ ขอนะคะขอ ขอเก็บนะคะอย่าเกาะเสือเด้อ ข้างในน่ะ ข้างบนน่ะเพื่อนๆ ข้างบนน่ะ ดูข้างบนหน่อยเพื่อนๆ คุณนะข้างบน ข้างบนนู่นน่ะ เห็นบ่เพื่อนๆ ก็อยากได้ลูกใหญ่ๆอุ้ยเอาหลุดมือ อยากได้ลูกใหญ่ๆนั่นแหละเพื่อนๆจ๋า แต่ว่ามันสูงนะ เก็บแล้วมันก็อัน ปักมือแม่ เป็นแผลแล้วก็ไปนวด ปักมือเป็นแผลนะพุ่นน่ะลูกเทิงๆมันหลายหลายเพื่อนๆ เก็บมันไม่หอมใหม่เลยแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็เจ็บ เอาไปแจกหมู่ แต่อันแย่เฮ็ดแผ่นนั่นแย่ตากอยู่เด้อ เดี๋ยวมื้อใด มันแห้งดีๆยายก็สิมา นั่งกินให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อว่า เวลาเราเฮ็ดงานเมื่อยๆแหมเวลาหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวมันสิบ่มีกินเด้เพื่อนๆ เพราะหน้าหนาวมันก็ มันก็หมดแล้วเนาะ มันก็ต้องรอปีหน้า แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะกินแค่ หายหิวบ่เป็นว่าสิกินแบบจนอิ่ม เนาะ กินแบบหายหิว กินแบบเอามาอม นิดๆอย่างสินะเพื่อนๆ ข้างใน แกแอดเช็ดแล้วค่ะเขาไปข้างในข้างใน มือยายแอดเป็นบาดจ้ะ มันแสบจ้ะเพื่อนๆมันบาดแล้วมันแสบเด้ เนาะ มันบาดแล้วมันก็แสบ ได้หลายเติบแล้วเด้ บ่เฮ็ดหลายจ้ะมัน เฮ็ดน้อยๆเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ คือยายอาจจะเอาไปเฮ็ดแผ่น อืมเอาไปเฮ็ดแผ่นจ้ะเพื่อนๆ มันเข้าไปบ่ได้จ้ะมันเลอะมันมันเข้าไปทางผุ่นทางในในทางผุ่นมันสิอันนั้น อันนี้อีกหมองนึงเลยเพื่อนๆหลายหลาย หลายคัก มันเก็บแต่หมองเดียวเด้เพื่อนๆโอ้ยมันหลาย ใช่มันหลาย ปีนี้หวังว่าคนสิมาตัดให้มันต่ำนะปีหน้าสิได้ บ่ต้องเก็บสูงเนาะเพื่อนๆ หลายหลาย หลาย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  หลายหลายเพื่อนๆหลายหลายแล้วจ้ะ คือยายแอดบ่เก็บหลายจ้ะ พอสมควรยายแอดก็พอแล้ว มันมันหลายหลายมัน เอาไปเฮ็ด ไปแจกหมูแจกหยังสินะ อืมกองมา โอ้ยเก็บมาได้ทีละ เก็บอันนี้บ่ เก็บอันไหนดิ ยืนถึงบ่ล่ะอีแม่ ยืนถึงงานนี้บ่ งานนี้คือดกแท้ เออ อย่าเกาะกันไหมล่ะสู โอ้เกาะให้หยังล่ะ ขอแน่ อันลูกใหญ่ๆสิแม่ เนี่ย ลูกใหญ่ๆ เออหล่นมือละอ้าอ้าอ้า อย่าเกาะกันแม่ล่ะ โอ้ หาเกาะกันทั่วทิพย์ทั่วเดีย เอาไป เอาเก็บอันนี้พอเด้อ เก็บพุ่มนี่แล้วก็พอเด้อ เก็บพุ่มนี้พอเด้อ เออ เก็บพุ่มนี้แล้วก็พอเด้อ โอ้ยปุ่นนะปุ่นนะ มันบ่มีเมืองพอดอก ปุ่นนะ ปุ่นนะมีแต่หน่วยใหญ่ๆป๊าดบ่แม่นสิมันเหลืออีกติเนาะ ผู้ใดสิมาเอากับยายแอดเด้อ มาเอาเด้อมาเอาเด้อ โอ้เด้อสิกวนเฮ็ดให้ กวนกลางคืนจ้ะ เพื่อนๆจ้ายายแอดกวนกลางคืนจ้ะ โอ้ยมันหลายโพดจักสิเอางาใด มันหลายโพด หลายหลายเพื่อนๆหลายอีหลีไหม ไม่ เศร้าบ่เป็นเด้อบ่ทีนี้ เศร้าบ่เป็นเด้อบ่ทีนี้ อือ เพื่อนๆยายแอดเศร้านี่แหละ เบิ่ง เบิ่งงานนี่ไหม ยืนบ่ถึง มันมันยืนบ่ถึง อัน อันนี้อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ของข้าของแขนอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ ของข้าของแขนอ่ะอ่ะอ่ะ นี่หมองนี่แห้งดกว่ะ ป้าพ่อใหญ่ดาว่าเก็บ เก็บบ่มีหยังเลยเพื่อนๆล่ะ อ่ากินซะ มันสิดกจังซี้ เห็นบ่ ดกคักบ่ บ่เก็บสิบ่เก็บ บ่เก็บดอก ใส่ปากหน่อยนึง หมดแล้วขนมปังหมดแล้ว ไม่ยืนรอ หมดแล้วจ้าวันนี้แดดดีมากเลยจ้ะ ไปละเรียงคิวกันไปละ ไปแล้วไปแล้ว เรียงคิวกันมาเหรอคะ อ่าเดี๋ยววันหลังมาเจอกันใหม่นะ เออไปซะ ให้กินแค่นั้นแหละ แพ็คเดียวหมดแล้วจ้า อ่า พวกคุณมีเป็นร้อยอ่ะเออวันไหนก็ได้กินบ้าง มาคนละมุมแล้วนะเนี่ยมาคนละมุมแล้ว มาคนละมุมแล้ว เรียงคิวกันมาเลย เรียงคิวกันมาเลย อ่า แดดร่มๆจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แดดดีจ้ะ มันร่มๆ อืมกลับบ้านก่อนนะ กลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนนะ กลับบ้านก่อนนะจ๊ะกลับบ้านก่อนนะ อาทิตย์หน้าเจอกันจ้ะวันไหนแดดดีๆจ้ะเจอกันนะ วันไหนแดดดีๆเจอกันจ้า ไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว นี่จ้ะเพื่อนๆเก็บมามันก็ได้แค่นี้เนาะ ได้ถ้วยหนึ่งเลย ได้ถ้วยหนึ่งเนาะ อย่าทำตอนทำอีกแกก็จะทำทำแค่กระปุกเดียววันเนี้ยกลับมาแล้วก็มากินข้าวจ้ะ กินข้าวผัดไข่ดาวด้วยเพื่อนๆมากินกับยายแอดเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บายบายจ้ะ กินข้าวผัดจ้ะ